อ่ะมาค่ะ สวัสดีนะคะนะ วันนี้ก็ ขอมารีวิวน้องโชว์เก้าชั้นนะคะ ก็ อยู่กับเราเหมือนเดิมนะคะ ร้านบัวหลวงพันไม้อีกแล้วนะคะ จะบอกว่าเซตนี้นะคะ ต้นไม้สวยมาก ใครอยากได้แบบไหนนะคะ บอกเลยว่ากิมีครบนะคะ แต่วันนี้มีไม่เยอะนะ มีไม่ถึงเหลือไม่ถึงห้าสิบต้นแล้ว จริงๆได้มาร้อยต้นเนาะ แต่ช่อเก้าชั้นเนี่ยต้านกระแสของเขาไม่ไหวจริงๆลูกค้า คือแบบยังไม่บางคนยังไม่เห็นเลยนะ บอกว่าแม่ค้าคัดมาให้เลยเอาสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ ก็วันนี้นะคะ เหลืออยู่ประมาณสี่สิบกว่าต้นนะคะ โปรเหมือนเดิมนะคะ ห้าต้น หนึ่งพัน บาท กิฟส่งให้ฟรีนะคะ จะบอกเลยว่า เซตนี้สวยเด็ดมากนะคะ โอเคมา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเริ่มรีวิวเลยนะ อืม ดูนะคะ เปลี่ยนมันนั่งข้างหน้าบ้านอะไม่รู้ว่าแสงมันจะจ้าเกินไปไหมอ่ะ มาเปิดกันต้นแรกนะคะ ราคา แรงไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกทับทิมสยามแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนะ ได้มาต้นเดียวนะคะ แพงมาก อ่ะนะคะ ต้นนี้นะคะ กิฟให้ราคานี้เลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะ ส่งฟรีนะคะ มีต้นเดียว ได้มาต้นเดียวนะคะ สีแบบ สีสดมากนะคะ จริงๆ สีเขาแบบสดกว่าในกล้องอีกนะคะ อ่ะ อันนี้ต้นไม่ได้ใหญ่นะ ดูขนาดของเขาก่อนนะคะ แต่ว่ากิฟจะซูมมาให้ดูใกล้ๆนะคะ ต้นนี้นะคะ ถ้าไม่มีตำหนิตรงใบนี้นะ ราคาก็ต้องมีหลักพันนะคะ แต่ว่า คือมันมีตำหนิเนาะ ทางสวนเขาก็เลยลดมาให้นะคะ กิฟก็เอามาลดต่อนะคะ ใครอยากได้ก็แคปหน้าจอทักไลน์มาเลยนะคะ ต้นนี้ต้นเดียวนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ มา อุ้ย ดู รากดีมาก เดี๋ยวให้ดูรากของเขาก่อน เนี่ยดู ไอ้ขาวๆใสๆเนี่ย เนี่ยรากของเขานะคะ รากดีมากนะคะ ต่อมานะคะ ทับ ทับทิมสยาม ลูกทับทิมสยามต้นที่สองนะคะ หลายคนก็ request เข้ามาเนาะ อยากได้ทับทิมสยามนะคะ ถ้าเป็นทับทิมสยามแท้เป็นไม้หน่อแพงมากนะคะ อันนี้เป็นลูกทับทิมสยามนะคะ เพาะมาจากเมล็ดของทับทิมสยามแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ กิฟให้ราคา ห้าร้อยบาทนะคะ นะ อันนี้กิฟซูมให้ดูนะว่าแบบ ขนาดของเขาเนี่ย ดูปากกระถางถึงปลายยอดมันไม่ได้สูงอ่ะ มันเป็นไม้เบบีนะคะ ใครที่เป็นลูกค้าเก่ากิฟอะซื้อไปก็จะรู้ว่าขนาดต้นไม้ของกิฟประมาณไหนเนาะ อ่ะนะคะ ต้นนี้นะคะ กิฟให้ห้าร้อยบาทนะคะ สีก็จะจางนิดนึงนะคะ ต้องเอาไปไล่สีเอาเองนะ เนี่ย อันนี้ถ้าไปเลี้ยงทางใต้น่าจะสวยมากเลย เพราะว่าตอนนี้ทางใต้กับทางอีสานอากาศดีนะคะ อากาศเขาได้นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นเซต อ่า ต้นละสองร้อยยี่สิบบาท ห้าต้น อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มีอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่เลย แล้วจะเอาไปวางอะไรตรงนู้นนะคะ อ่ะ นี่เลยนะคะ ลูกทับทิมสยามอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแบ็คสีแดงนะ ชมพูแดงนะคะ มีอยู่ต้นเดียวนะ สวยอ่ะ ต้นนี้ดูสีแบบแปรดมากนะคะอ่ะ ต้นนี้นะคะ กิมให้ราคาเท่ากันนะคะ ห้าร้อยบาทเท่ากันนะ สีแบบแปรดมากนะคะ สีออกแบบจัดมากเลยนะ ก็จะมีสามต้นที่ราคาแพงนะคะ ส่วนต้นอื่นก็ ราคาน่ารักนะคะอ่ะ มานะคะ อยากได้กี่ต้นนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ อยากให้แม่ค้าคัดให้ก็บอกได้นะคะ กิฟก็จะคัดสวยๆให้อยู่แล้วเนาะนะคะ คัดเสร็จถ่ายรูปก่อนส่งนะคะ มาต้นที่สองนะคะ เซตนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ห้าต้น หนึ่งพัน บาทส่งให้ฟรีนะ กระถางนี้ได้สองต้นนะคะ กระถางนี้ได้สองต้นนะ ให้ราคาเดียวกันไปเลยนะคะ อ่ะ มีอยู่กระถางเดียวนะที่มีสองต้นนะคะ มา นี่เลยนะคะ อันนี้ก็ น่าจะเป็นมังกรทองนะ ดูแล้วนะคะ ใช่แหละมังกรทองนะคะ อันนี้ อันนี้ดำชมพูนะ นางติดด่างทุกใบนะคะ แต่ว่า คือกิมน่ะน่าจะวางไว้ในร่มเกินไปแล้วสีนางก็เลยเพี้ยนนะนะคะ นี่เลยนะคะ ห้าต้น หนึ่งพัน บาทส่งฟรี อันนี้เป็นสีมิ้นท์นะ เนี่ยไม้กิฟอะที่เอาไว้ในร่มอะตอนนี้คือนางแข็งแรงมากนะคะ แล้วทีนี้คือถ้าลูกค้าได้ไปต้องเอาไปไล่แดดเอาเองนะคะเนาะออกไปเอาไปออกแดดนะ สีของนางก็จะ ชัดขึ้นมานะคะนะ แต่เลี้ยงในร่มก็ดีนะ ใครที่แบบว่า คืออยากให้น้องโตเร็วอะเลี้ยงในร่มเหมือนที่กิฟเลี้ยงอะแล้วพอแบบว่าเรากะว่าเออเขาแข็งแรงแล้วนะอะไรเงี้ยค่อยเอาออกแดดก็ได้นะคะ ต้นนี้รีวิวไปยังนี่นะคะ มังกรทองอ่ะต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ เนี่ยแหละเอาไว้ในร่มอ่ะคือมันอากาศมันไม่ถ่ายเทมันมันไม่สะดวกเนาะมันก็เลยจะเอียงๆนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นสะโพกกว้างนะคะ นะตัวนี้เป็นไม้สะโพกกว้างนะคะ ใบกลมนะ สวยมากเลยนะตัวนี้นะคะ เอาไปทำฟอร์มให้เขาก้านสั้นๆเองก็คืออย่าเปลี่ยนกระถางบ่อยนะคะ ใครที่อยากให้เขาก้านสั้นนะ อย่าเปลี่ยนกระถางบ่อยนะคะเนาะถ้าเปลี่ยนกระถางบ่อยก้านเขาจะยืดแบบนี้ก่อนนะคะ อารมณ์คล้ายๆกับ อะไรนะ สับปะรดสีอะนะคะอ่ะต่อมานะคะ ใบเดียวก็เสียวได้ตัวนี้นะคะ เห็นขอบของเขาไหม ขอบแบบสวยมากนะคะ กล้องทำไมไม่โฟกัสเลยโฟกัสหน่อยสิลูกนะคะ โอเคนะคะ เห็นไหม ลายดีมากนะคะ ต้นนี้ลายสวยมากเลย ดูเออลายสวยมากๆนะคะ นี่ นะคะ ชอบต้นไหนนะคะ ก็ แคปหน้าจอทักไลน์กิ๊บมา หรือว่าใครที่แคปไลน์ไม่เป็นนะคะ อยากให้กิ๊บเลือกให้ก็ได้นะคะ ก็จะเลือกแต่ต้นสวยๆให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ ก้านสั้นนะคะ ดู เนี่ยตัวนี้โตมาฟอร์มอย่างดีนะคะ ฟอร์มสวยมากนะ เนี่ยรอบนี้กิ๊บคัดมาก็จะคัดแต่ก้านสั้นๆมาเพราะว่าลูกค้าชอบใช่ไหมคะ นี่ก็ออกสีชมพูแล้วนะ นี่ใบนี้ออกสีชมพูแล้วนะคะ เนี่ยบางทีคือการที่มันก้านยาวคือมันยืดหาแสงนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาเลี้ยงถ้าเราอยากให้เขาฟอร์มดีๆนะคะ เลี้ยงวางวางให้ห่างๆกันอะนะคะ เอ่อเขาเรียกอะไรอะประมาณ สิบเซนอะนะคะ ใครที่มีพื้นที่นะคะ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกสะดวกนะ น้องจะ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนฟอร์มของเขาเองอะโชคเก้าชั้นนะคะ เปลี่ยนฟอร์มเปลี่ยนสีของเขาเองนะคะ แสงได้อากาศได้ โอ้สวยนะคะ โชคเก้าชั้นนะ ไม่ต้องไปเลี้ยงเยอะนะคะ เลี้ยง ให้เขาสวยอะนะคะ อยากรู้วิธีการก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ใบนี้ออกมาใหม่ฮาร์ปเลยนะคะ สวยมากก้านสั้นนะ สะโพกกว้างก้านสั้นนะแบบนี้นะคะ ไม้ที่เขากำลังเล่นกันเยอะนะ อ่ะ ต่อมานะคะ ต้นนี้ดูสิ สีสวยมากนะคะ อืม ต้นนี้โตมาน่าจะออกสีชมพูนะ ก้านแดงเชียวนะคะ โชคเก้าชั้นนะ เป็นไม้เปลี่ยนสีได้นะ จะบอกให้ เห็นขาวๆแบบนี้นะคะ อย่าไปไว้ใจเขานะ โตมาแบบว่าอาจจะออกสีชมพูแปรดแดงแปรดเลยก็ได้นะคะ นะ เพราะฉะนั้นนะคะ โชคเก้าชั้น คือคนที่เขาดูออกอะ คือคนที่เขาเคยเลี้ยง เขาเคยขายมา แล้วก็ เจ้าของสวนนะคะ เขาจะรู้ว่ามันมาจากแม่ตัวไหนนะคะ อ่ะนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ชอบแบบไหนก็ บอกกิฟได้นะคะ เดี๋ยวกิฟคัดให้นะ แต่ตอนเด็กอะมันจะก้านมันจะยืดแบบนี้แหละ อันนี้ก็ได้สองต้นนะ สองต้นแฝดนะคะ อันนี้มีสองต้นแฝดเด้อเนี่ย อ่ะ ต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็มีต้นเล็กอีกต้นหนึ่งนะคะ หลอดใหม่กำลังขึ้นมา หลอดก็ขาวจั๊วะเลย สวยมากนะคะ อ่ะ อันนี้ติดชมพูมาแล้วนะคะ สวยเลิศเหมือนกันนะจ๊ะ ต้นนี้นะ นะคะ สองร้อยยี่สิบบาท ห้าต้น หนึ่งพันบาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นลายฉลับนะ นะคะ ฉลับนะ ลายฉลับ ตัวไหนเห็นแบบเขียวเยอะๆแบบนี้นะคะ โตมาด่างสวยก็มีนะ จะบอกให้ นะ โชคเก้าชั้นเป็นไม้ที่ไว้ใจไม่ได้นะคะ เขา ถ้าเขามียีนอะไรอยู่ในตัว เขาสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนสไตล์ได้ตลอดเวลานะคะ เนี่ยเห็นไหม ออกด่างมาทุกใบเลย พออีกใบหนึ่งมา ติดเขียวซะงั้นเนี่ย มันเป็นไปได้หมดนะคะ โชคเก้าชั้นนะ เพราะฉะนั้นนะคะ คือใครอยากได้อะไรก็บอกกิ๊บมานะคะ เดี๋ยวกิ๊บคัดให้นะคะ มังกรทองนะคะ อันนี้ด่างเหลืองนะ ไม่แน่ใจว่ามีสองต้นหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะ ด่างเหลืองนะคะ ลูกสิงโต อันนี้ก็ลูก อันนี้ก็ลูกสิงโตนะคะ ด่างเหลืองเหมือนกันนะคะ อันนี้ฉลับนะคะ ฉลับด่างสเตรียนะคะ สเตรียเต็มใบ ถ้าเป็นด่างสเตรียเต็มใบแบบเนี้ย ไม่ค่อยจะเบิร์นนะคะ นะ โตมาอย่างสวยนะคะ ไอตัวฉลับเต็ม สเตรียเต็มใบอย่างนี้นะคะ อันนี้สีชมพูเข้ามาแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้นนี้นะ แต่ชมพูจะอ่อนจะเข้มแค่ไหนก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นดำชมพูนะคะ ดำชมพูนะ มีใบฮาร์ฟนะคะ ลักษณะใบมีหลายแบบมากนะคะ อันนี้ก้านสั้นสะโพกกว้างด่างฉลับนะคะ นี่ก็ดำชมพูนะคะ นี่ก็ดำชมพูนะคะ แคปทันไหม ถ้าแคปไม่ทันก็ทักมานะคะ เดี๋ยวกิฟจะคัดให้ คัดเสร็จแล้วเดี๋ยวกิฟถ่ายรูปให้ดูเพิ่มเติมนะคะ ไม่ต้องห่วงว่า เออ คือเวลากิฟจะส่งให้อ่ะ คือกิฟคัดแล้วว่า เออ แบบลูกค้าระบุมาว่า เอาประมาณนี้ประมาณนี้ เอาฉลับ เอาชมพู เอาด่างมิ้นท์ เอามังกรทอง เอาดำชมพู อะไรเงี้ย บอกกิฟได้เลยนะคะ นะ กิฟคัดให้เสร็จแล้วถ่ายรูปให้นะคะ ถ้ามีลายก็จะถ่ายให้ แต่ถ้าไม่มีลายนะคะ หรือว่าพ่อพ่อแม่แม่อยู่บ้านอยากได้ไปเลี้ยงนะคะ ก็กิฟก็จะคัดสวยๆให้เหมือนกันนะคะ ต่อให้ไม่เห็นของก็ไม่เอาขี้เหร่ให้แน่นอนนะจ๊ะ ดู อันนี้ก็ดำชมพูนะ กระดูกเริ่มแดงแล้วนะคะ นี่อันนี้ด่างมิ้นท์นะคะ อันนี้ด่างมิ้นท์ อันนี้เขาไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย ดูเขายืดหาแสงเฉยๆแล้วเนี่ย ต้นมันก็เลยเอ็นเอียงแต่ดูสวยๆนะคะ นะ นี่เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนที่แบบว่ามีพื้นที่นะ กิ๊บจะบอกเลยว่าเลี้ยงโชคเก้าชั้นนะเลี้ยงง่ายมาก ขอแค่อย่างเดียวอะแสงได้อากาศได้ แค่นั้นพอนะคะ สแลนนะคะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ ไม่ร้อนมาก แต่ถ้าที่ไหนร้อนมากก็สแลนอาจจะต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลยเห็นไหมสวยทุกต้นนะคะ มีไม่เยอะนะ รีวิวแบบฟัด <laughs> ฟัดมากนะคะ อันนี้ อันนี้หลอดใหม่ขึ้นมาแล้วสวยมากด้วยนะคะ ก้านแดงมาแล้ว กระดูกขึ้นสีมาแล้ว อันนี้น่าจะออกไปโทนแดงนะคะ อ่ะ นี่นะคะ แจ้งก่อนนะคะ ใบนี้มีตำหนินะคะ แต่ว่ากิ๊บไม่ตัดออกนะ เพราะว่าสีของเขาเริ่มกำลังจะมานะคะ ใบใหม่ล่าสุดใบฮาร์ปเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ก้านก็กำลังตั้งท้องขึ้นมาอีกใบหนึ่งแล้วนะคะ นี่เลยนะ ชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะคะ อันนี้ก็มีสองต้นอีกแล้วนะคะ สองต้นในกระถางนะ มังกรทองนะคะ อ่ะ ขอคนรับตำหนิได้นะคะ แจ้งตำหนิแล้วนะ ตำหนิแค่นี้มันเป็นใบเล็กอะเราไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเนาะ อ่ะ อันนี้ดำ ดำชมพูทั้งสองต้นนะคะ ดำชมพูทั้งสองต้นเลยนะ ชอบแบบไหนนะคะ บอกกิฟได้ เดี๋ยวกิฟคัดให้นะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ กระถางหนึ่งน่ะ ที่มันมีสองต้นน่ะ มันจะมีอยู่ประมาณแค่ สามสี่ กระถางนะคะ กิฟ กิฟขอสงวนให้คนละหนึ่งกระถางนะคะ ใครจะเอาแบบว่า อ่า เอากระถางที่มีสองต้นสี่กระถางน่ะ ไม่ได้นะคะ กิฟไม่ให้นะ กิฟให้คนละหนึ่งกระถางนะคะ แบ่งๆกันเนาะ จะได้แบบ ไม่ว่าแม่ค้าลำเอียงนะคะ เนาะ อยากให้ได้แบบว่าไปทุกคนนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ต้นสุดท้ายก็จะมี อุ้ย ไม่ใช่ <laughs> มีอีกนะคะ อ่ะ อันนี้จริงๆ กิฟตั้งใจว่าจะเอาไว้เลี้ยงนะ แต่ว่าไม่เป็นไร กิฟมีอยู่สองต้นแล้วกิฟจะแบ่งให้ต้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นดำชมพูที่ไม่ใช่ดำชมพูพูดผิด เป็นดำแดงนะคะ ที่ลักษณะใบของน้องแปลกๆเก๋ๆนะคะ ใครชอบสะสมไม้แปลกเหมือนกิฟอะ ต้นนี้ต้อง ต้องจัดนะคะ อ่ะ นะ ห้าต้น หนึ่งพัน บาทนะคะ ต้นละสองร้อยยี่สิบบาทนะ นี่เลยนะคะ อันนี้ทางสวนเขาเปลี่ยนกระถางมาให้แล้วนะ ใส่กระถางสี่นิ้วมาแล้วนะคะ ถ้าอยู่ในกระถางสี่นิ้วแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนกระถางนะ เลี้ยงไปอีกสัก สี่ห้า เดือนค่อยเปลี่ยนนะคะ นี่เลย อันนี้ก็สวยนะ มีใบหนึ่งมันพิการแต่ไม่เป็นไรนะคะ ใบใหม่ออกมาแล้วนะคะ อ่ะ นี่เลย นี่นะคะ ต้นสุดท้ายต้นใหญ่มาก หลอดใหม่ก็มาแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเก็บดูหลอดใหม่ก่อน อ่ะนะคะ เออ หลอดใหม่งานดี ด่างสวยนะคะ อ่ะ ต้นนี้เหมาะสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงมากนะคะ ใครยังไม่เคยเลี้ยงต้องจัดนะคะ นะ กระถางละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ห้ากระถาง หนึ่งพัน บาทส่งให้ฟรีนะคะ ใครอยากได้แบบไหนก็โทรมาจับจองหรือว่าจะแคปหน้าจอทักไลน์กิมมาก็ได้นะคะ วันนี้ก็ โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากโชคเก้าชั้นเล็กๆของกิฟด้วยนะนะคะ ใครมีเพื่อนก็แนะนำได้นะคะ ข้างบงข้างบ้านอยากเลี้ยงต้นไม้นะคะ ก็แชร์คลิปของกิฟให้เขาดูได้นะคะ โอเควันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ